บัดนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบแปด ที่ข้าพเจ้า Chalermphon Suttithangkawichian ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรเตจะคเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตภุมาจายันตุเทวาชลธรวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนยภิกขุสังฆจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตตะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมะยังปิเยนะ ภะคะวาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปเจกะ คาถาปเสยมติอัตโขตาเทวตาสยถาปินามะภะละวะปุริโสสมาธิตังวาปะหังปสาริยปสาริตังวาปะหังสมิญชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโต ปรุระหังสุอัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภสิมหาสมโยภวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกามะกังสุสารติวะเนตานิคะเหตวะอินทริยานิลักขันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภสิเจตวะคีรังเจตวะปริคังอินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคติอัตโขปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคะตาเสนเตคมิสันติอปยภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนยภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสารุกังมนาสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิติขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลินาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทตามนัสสาสุทาวิปะสันนามนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวต โตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสนทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอาถาสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสนมัทสุงอเปเกนันตามัทคุงทิสาสปาพุตาหุงตัญจสพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตะยิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตาสห สาวายขาภูมากาวิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกวงภิกขุนังสมิติงวนังชาสาหสาเอมวตายขานานันทวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหสายขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ภุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตาสาสังยขานังปยุรุปาสติภุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถภาสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทรามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติง วนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปะ สาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทรามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปะ สาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิมินะวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธลมนาตังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจนิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุคันตุนิคันตุจะ ปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตชกะกัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคา ยสัสสิโนเอราวัณโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนามัชปตาจิตราสุปนัยติเตสะนามังอภยันตทานา คาราชานามาสีสุปันนโตเขวมะกสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิราหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสะวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานเวคสาเวปาจิติสุจิติจะ ปหารโทนมุจิสหสตัญจะปริพุตานังสเพเวโรชนามกาสนัยหิตวาพลิงเสนังละหุพัทธมุปากมงสมะ โยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมกูปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตนิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวัสโวเสโถสโกปะคบุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิกขาริวะอริทกาจะ โรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุ ปทุสิกาอาถาคูทานโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหโอทตะไคหาปโมขาอาคูเทวาพิจักขณาสทามัตตาหารัคชามิสกาจะยัสสสิโนธนยังอาคาวชุนโนยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามาคตกาจยัสสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามา จะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเทเตเทวานิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัติสาสหพพุทธชติมะขิลังโอคตินนะมนาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันตังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโต จากพุทธายทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจาโสภคาสมิติงวนังสหสพมะโลกานังมหาปมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปเจกะ วะสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะลาเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริถะมาโอมุจิตะโกจินาอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกัตวนะกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจสพังอภิญญายะวะคิตวานะ จักุมาตโตบันตยิสทาสาวเกสาสเนนเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาลาเกปกะมงเนสังโลมัมปิอิชยุงสัพเพ วิชิตาสังคมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหปุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ